ได้ยินเสียง เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ ทุกวินาที ฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉัน เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ จะนานแค่ไหน ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉัน เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่ รักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
สูงอ่ะแกมีอยู่นะ
อะไรฮะ
สูงเหมือนกัน
เขาบอกว่าที่หนาว หนาวไหม
สุด
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาทักทายทุกคนดีกว่าหนึ่งสองสาม
ครับ สวัสดีครับ
โอเค เฮ้ย มีความสุขมากนะ รู้สึกว่า เราได้กลับมา moment เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราได้ร้องเพลงแล้วก็ได้แสดงให้ คนดู ชมคนดูฟังอีกครั้งหนึ่ง เออ เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจแล้วก็ ทุกครั้งที่ได้ขึ้นบนเวทีมันเหมือนแบบ เราได้เห็นพลังงานความรักที่ทุกคนคอยส่งมอบให้กับเรามาตลอด
ครับผมมาตลอดครับ
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้ง แก
เข้าใจเข้าใจ
แกถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะผ่านการทำงานมาบ้างแล้ว แต่บอกตรงว่าทุกครั้งที่ขึ้นบนเวทีแบบเนี้ย
อ่า
มันมีความตื่นเต้น มันมีความกดดันแล้วก็ มันมีความ อยากที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดที่ได้มาเจอพวกเรา
ครับผมแต่ครั้งนี้เราสองคนไม่ใช่เราสองคนฮะทุกๆคนทั้งสิบหกคนน่าจะมีความสุขเหมือนกันฮะตอนนี้ก็คือทุกๆคนคือเชียร์อยู่หลังเวทีเต็ม ไปหมดเลยนะฮะ ใช่ไหมฮะ
อยากให้เห็นห้องข้างหลัง
ใช่ทุกคนคือกรี๊ดคือแบบ ทั้งอ่ะคู่แรกก่อนเลย
อ่า
เฟิร์สข้าวตัง
ฮะ
โอ้โห เพื่อนซี้ของเรา
น้ำตาหลดแหม่
นี่เนี่ย เขาก็จะมาสาย inner ใช่ไหมฮะก็คือร้องทั้งคู่ ไม่รู้ว่าซึ้งหรือว่าอะไร
ซึ้งซึ้ง
น่าจะซึ้ง
ซึ้งซึ้งในอารมณ์ของเพลง
อืม
แบบความผมว่าเป็นความผูกพันที่เขามีกันแล้วแบบพอเขาทำงานด้วยกันแล้วแบบ
ครับ
ทุกอย่างมันมันส่งผลถึงอารมณ์
Yes sir คู่ที่สองอ่ะ
คู่ที่สองจิมมี่ซี
Yes sir
อะไร
เขาก็จะเป็นสายน่ารักคิดคูล
เออ
อ่าแล้วเขามีเล่นดนตรีสดด้วยนะกีตาร์
อืม
เอาบ้างไหมตอนหลัง
มากัน
โอเคคู่นี้เขาก็จะมี signature ของเขาก็คือมีความแบบน่ารัก
อ่า
อ่าแล้วก็มีความแบบร้องสด
เออ
เล่นกีตาร์สด
เออ
อ่ะคู่ต่อไป
จุงดัง
จุงดังโอ้โห
โหอยากโดนมัดเลยครับ
โอ้โห บอกเลยว่าทั้งเต้นทั้งร้องทั้งแสดงเขามาเต็ม
ก็ต้องให้เขาจริงๆ
ก็ต้องให้เขาแต่แล้วคิดว่ายอมเหรอ
ฮะ
คิดว่าเราสองคนยอมเหรอ
ก็ไม่เคยยอมเหมือนกัน
นี่แหละ
เราก็เอาจุดเด่นของเรามา
อ่า
เป็นโชว์ในวันนี้
signature ของเรานั่นก็คือสายละมุนละม่อม
ละมุนละม่อม
ละม่อมละไม
ศัพท์ค่อนข้าง มีอายุ
ไอ้ที่เคลียร์หลังวิธี
ขอโทษขอโทษขอโทษเราเล่นศัพท์วิชาการมาก
นิดนึง เพราะว่าเรามาเป็นแบบวิชาการนี่ภูมิฐานนี่เจ้าชายพีรพัฒน์
มีพื้นฐานนะครับ
คุณชายพีรพัฒน์
ตลกครับแต่เป็นคนโรแมนติกมากทั้งสองคน
งง
งงเหมือนกัน
<laughs> โอเคของเราก็จะเป็น signature ของเราฮะก็คืออ่ามีความ ค่อยๆมีความลึกซึ้งด้วย inner ของเพลงด้วยเนื้อเนื้อร้องของเพลงซึ่งเพลงรักเธอนิรันดร์ผมเป็นคนเลือกเองบอกว่าผมฟังเพลงนี้ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้ว่าแบบเฮ้ย มันเข้ามาในสมองเลยเฮ้ยมันรู้สึกว่าแบบมันต้องได้ร้องสัก สักคอนหนึ่งแล้วสักอีเวนต์หนึ่งแล้ว
นั่นแหละเพราะผมเห็นความตั้งใจนี้ของคุณ
อ่า
ร้องเพลงนี้มากผมก็เลยโอเคงั้นเรามาทำโชว์นี้ด้วยกัน
เซอร์เซอร์ ใช่ครับ อ่ามิกคิดว่าไงบ้างเพลงนี้รักเธอนิรันดร์ชอบไหม
ชอบชอบผมว่าจริงๆแล้วเพลง
ชอบเพลงอะเหรอ เอาหน่อย เอาหน่อยผมนิดนึง
แกเป็นอะไร
เอ้าทำไมอ่ะ
แกเป็นอะไร
เอ็นเกม เดี๋ยวนะอันเนี้ย
อ่าแต่บอกแต่ว่าเป็นเพลงที่มันเพราะจริงๆแล้วก็ถือว่าเหมาะกับเราทั้งสองคน
ครับ ครับผม
ดาราหน่อย
เออค่ะ ครับผม
เออมันเป็นเพลงที่เหมาะกับเราทั้งสองคนก็มีความอบอุ่นแล้วก็โรแมนติก
ครับ อ้าวนี่เหรอ
ใช่แต่ว่า
ได้สิ โอเคมีความอบอุ่นมีความโรแมนติกผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันทำให้เรานึกถึงตอนที่เราขึ้นบนดอย
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนภูผาก็รักภูสีเทียนเหมือนเดิม ว่าเราจะจากกัน นานเท่าไหร่ระยะห่างกันแค่ไหน
แกเป็นอะไร
เนี่ยพอเราพูด พูดมีพูดอย่างแบบมี มีแบบมีความหมายมีมีนี่หน่อยมีคุณวุฒิหน่อย โอเคหลังเวทีโอเคงั้นเดี๋ยว จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดถึง หัวหน้าภูผากับภูสีเทียน
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ขึ้นไปบนดอยอีกรอบหนึ่งเบื่อกันไหมฮะ อะไรนะ
เอาตอนนี้เคลียร์
เบื่อกันไหมครับ น่ารักจริงๆแต่ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจ้ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดทุกคนรู้ไหมว่าเพลงอะไร ไม่ใช่ละ โอเค เราเล่นนะ เพลงอะไรนี้
ผาเคียงดาวครับ
ครับ ซึ่งเพลงนี้บอกเลยว่าอย่างที่มิกเคยให้สัมภาษณ์หลายๆที่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแทนตัวละครของภูสีเทียนกับหัวหน้าภูผาเป็นอย่างดีเพราะว่าได้มีการรังสรรค์แล้วก็ เอาแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ล้อใช้ศัพท์คนมีอายุ
เป็นไร
หรือว่าเราอายุเยอะวะ
นิดนึง
โอเค อ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดถึงอ่าคิดถึงหัวหน้าหัวหน้าครูภูผาหัวหน้า
หัวหน้าเทียน
ภูผากับภูสีเทียน
หัวหน้าผากับภูสีเทียน
ทุกคนต้องรู้ว่าเพลงอะไรแล้วคือผาเคียงดาวนั่นเองเพราะว่าเพลงนี้อย่างที่เอิร์ธบอก มันเป็นตัวแทนของความ inner ของตัวละครของสองคนนี้นะครับผมก็ ถ้าใคร คิดถึงเขาทั้งสองคนเราไปฟังกันเลยครับ
สูงเสียฟ้าหรือว่าจะอยู่เหนือเพียงใดจะแห่งไหนในโลกทั้งใบแค่มีเธอ เพียงแค่เราจับมือกันเอาไว้เพียงเท่านั้นฉันก็มั่นใจ ที่ไหน ยังไงขอมีเพียงเธอ หากว่ารักของเรา แตกต่างกันดังผากับดาว เหมือนฉันเป็นคนฉุดเธอเอาไว้จาก ท้องฟ้าพร่างพราว ที่เธองดงามเป็นใจเธอจะรักฉันอยู่ไหมถ้าเธอต้องลอยลงมาจากบนฟ้าที่มันสูงเธอกลัวบ้างไหม ไม่เป็นไรจะอยู่ตรงไหนมีเธอก็อุ่นหัวใจ ที่ไหน ก็ไม่กลัว สูงเสียฟ้าหรือว่าจะอยู่เหนือเพียงใดจะแห่งไหน เราทำได้แค่นี้เธอ เพียงแค่เราจับมือกันเอาไว้เพียงเท่านั้นฉันก็มั่นใจ ที่ไหน ยังไงขอมีเพียงเธอ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องปีนไป สูงขึ้นไปฉันก็พร้อมที่จะขึ้นไปไปอยู่บนนั้น เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันแม้ไกลนานนาน รักของเรา จะอยู่คู่ดาวเคียงฟ้า ผ่านเรื่องราวมากมาย พิสูจน์ใจในรักของเรา เธอก็มีฉันอยู่ข้างข้างกายจะ ต้องกลัวเรื่องใด ก็ใจของเรา กันเธอจะรักฉันอยู่ไหมถ้าเธอต้องลอยลงมาจากบนฟ้าที่มันสูงเธอกลัวบ้างไหม ไม่เป็นไรจะอยู่ตรงไหนมีเธอก็อุ่นหัวใจ ที่ไหน ก็ไม่กลัว สูงสุดฟ้าหรือว่าจะอยู่ลึกเพียงใดจะยังไงมีเราทำได้แค่นี้เธอ เพียงแค่เราจับมือกันเอาไว้เพียงเท่านั้นฉันก็มั่นใจ ที่ไหน ยังไงขอมีเพียงเธอ ถ้าอย่างนั้นต่อให้ต้องปีนหรือไต่สูงขึ้นไปฉันก็พร้อมที่จะขึ้นไปไปอยู่บนนั้น เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน แม้ไกลนานนานรักของเรา จะอยู่คู่ดาวเคียงฟ้า